โย จะอ่านคลิปพวกมึงเสือกไก่ละเสือกกูได้ทุกรอบเลยควรจะเปิดคลิปตั้งนานไม่ตีเวนโยก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคลิปวันนี้นะก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Pirate King กันนั่นเองนะซึ่ง Pirate King เนี่ยก็บอกเลยว่าก็อัปเดตไปก็ใช้ได้นะมีเกาะใหม่แล้วก็ revamp ใหม่เกาะนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาล่ะครั้งล่าสุดเรารู้ถึงตอนไหนวะ น่าเป็นพวกพลังเผาใช่ไหมไม่ดูไปแล้วอันนี้ก็เป็นอันใหม่นะเป็น เป็นขาดำอ่าเป็นขาดำ ขาดำอันนี้อิเล็กโตอิเล็กโต แล้วก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ยโมจิ แล้วก็หน้าปกเกม อันนี้อะไรเนี่ยแมกมา เบียงวะ ยังไม่มีใช่ไหมแมกมาเออยังไม่มีหรอกแมกมายังไม่มีนะไอ้ก็ผลโมจิเป็นรูปรูปผลเนาะ เออน่าน่าใช่ละมั้งอันนี้ก็หน้าปกเกมอีกแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย ไปช่างมันเถอะอันนี้คือ บอลเพลิง อ๋อเป็นการ remodel แบบรีรีแบบไอ้ตรงแน่ตรงนี้เออเขาเรียกว่าเป็นรูปอะเป็นรูปพลังของเราอะ รูปผลปีศาจตอนใช้อะ ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะเขาน่าจะวาดใหม่รีใหม่มั้ง น่าใช่น่าใช่ อันนี้คืออะไร อ๋อเกาะ พี วี พี น้อง โอเคโอเคเกาะ พี วี พี อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก skill เนาะ มี skill แมกมา แมกมา X X C V แล้วก็ F โอเคแล้วก็อันนี้ตัวผลโมจิก็ X Z C เอ้ย V เป็นบ้านเลยเหรอวะเจ๋งดีด้วยวะ อันนี้ผลบาเรีย มียังวะ เขาเขาค้ามันมีแล้วนะ <laughs> หรือเขารีโมทหรือว่าเขา revamp ใหม่น่าใช่อันนี้คืออะไร อ๋อก็รูปด้านบนแล้วนะช่างมาเถอะ อันนี้ skill โมจิหรือเปล่าแหลมๆอย่างงี้ใช่ชัวร์ อะไรวะน่ะ เบลอ อันนี้น่าจะเป็นโมเดลผลนะครับ โอเคน่าใช่แหละ อันนี้ what the fuck หน้าอะไรข้างหลังวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าอะไรข้างหลังวะน่ะ อย่างวะเดี๋ยวเมื่อกี้โมจิ skill V ใช่ไหมที่เป็นรูปบ้านเมื่อกี้ แน่ๆ เฮ้ย what the fuck สร้างบ้านแล้วนี่คืออะไรวะนะไอ้นั่นคืออะไรอ่ะ เอ้ยโมเดลผลพระเหรอไอ้นาง เฮียโมเดลผลพระ โมเดลผลพระว่ะเป็นอะไรนี่ อ๋อแบ็กมา อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อหมดแล้วเหรอจบแล้ว ก็จับใจความได้ว่าจะมีผลใหม่มาสองผลหรือสามวะ อันนี้มียังวะ เอาละผลบาเล่ก็น่าจะมีว่าน่าน่าน่าจะคิดไปเองนะ ก็ไม่เล่นนานแล้วนะครับ ก็อ่ะเกาะใหม่ก็เป็นเกาะ พี วี พี นะก็หลักไว้ว่าอยากเช็คหยอกกันก็มาไปเกาะกันได้นะครับนะ อยู่ตรงซ้ายมือเลยนะ แล้วก็นี่ก็เป็นเกาะบาร์กี้ เดี๋ยวเกาะเหมือนเดิมปะวะ หรือเขารีใหม่วะรู้สึกว่ารู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่คุ้นตาเลย ช่างมันเถอะ อันนี้เป็นเกาะใหม่นะ เกาะ พี วี พี นะครับ เบอร์ เว็บ เจ๊เอ อันนี้คืออะไรอ่ะ <laughs> อะไรคือสงกรานต์ คืออะไร หมายความว่าอะไรอ่ะ เย้โคตรที่ แม่งตัวกับเก้าอี้แม่งไม่สมส่วนกันเลย <laughs> โคตรตึงกันนั่นคืออะไร เอาล่ะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็แอดมินก็ขอมาให้ spoil หน่อยหนึ่งนะ ก็ผมก็ทำคลิป spoil ให้นะครับ ถึงเขาจะขอมานานแล้วก็เถอะนะ กูเพิ่งตอบนะครับ โคตรตึงนะฮะ เอาล่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับทุกคน บ๊ายบายครับ จุกรู